ครับผมพบกับผมคีไปทั่วนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัพ cc Nouvo Elegance หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็สำหรับสเปคเครื่องนะครับ จะเป็นลูก ห้าสิบหก มิลนะครับผม แล้วก็แคมเซียนนะครับผม ก็ก่อนที่จะมาทำนะครับ รถคันนี้จอดไว้นานมากนะครับ แล้วก็เจ้าของได้เอามาซ่อม เราได้สตาร์ทเครื่องไปจนวาล์วไอเสียคดนะครับ ลูกค้าก็ได้สั่งลูก ห้าสิบเจ็ด มิลนะครับ อ่า พอดีเราเอาไปที่โรงกลึง โรงกลึงบอกว่ามันเป็นเสื้อไดอาซิลนะครับ เขาตีปลอกเหล็กเข้าไปให้มันได้แค่ ห้าสิบหก มิล เราก็แจ้งลูกค้าไปแล้วก็เลือกเป็นที่ ห้าสิบหก มิลนะครับ จากทรงหัวลูกที่ลูกค้าเห็นนะครับ จะเป็นลูกทรงเดิมเลยนะครับ แต่เป็นไซส์ สองร้อย จากนั้นผมก็วัด cc เบ้าฝาให้นะครับ อ่า อัตราส่วนกำลังอัดคันนี้อยู่ที่ สิบสองจุดหกเก้า นะครับผม ตรงกับความต้องการลูกค้าพอดีนะครับ ลูกค้าอยากใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ
เจอปัญหาอีกแล้วใครรู้วิธีเอาไอ้ริมนี้ออกบ้างที่โดยไม่ต้องไปลงกลึงเนี่ย อ่ะครับผมนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราเจอปัญหาตัววัดอุณหภูมิมันหายไปตอนเอาไปตอนเอาไปกลึง แต่เราก็ถามโรงกลึงแล้วนะว่าไอไอตัวเนี้ยมันอยู่มันมีหรือเปล่าเขาบอกมันไม่ได้มีมาด้วยนะครับ ผมก็เลยทักไปถามเจ้าของรถ เจ้าของรถก็ไม่รู้เหมือนกัน และสุดท้ายใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ผมก็เลยบอกลูกค้าไปว่า เอางี้ มันเป็นความสะเพร่าของผมด้วย เพราะว่าผมไม่ได้ดูก่อนเอาไปส่งโรงกลึงไงครับ ว่างั้นเดี๋ยวผมช่วยออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้เจ้าของรถออกอีกครึ่งหนึ่งมันแปดร้อยกว่าบาทนะครับผมก็รับผิดชอบร่วมกันไปครับ
หลังจากเราเซตและประกอบเครื่องเสร็จนะครับ เราก็ยกเครื่องขึ้นแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อย พร้อมที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็พบปัญหานะครับ คือสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ เราก็เลยทำการช็อตขั้วตรวจสอบรีเลย์สตาร์ทนะครับผม ก็ทำการสตาร์ทช็อตและมันติด สรุปว่ารีเลย์สตาร์ทเสียนะครับผมติดยังไม่ถึงนาทีไดพังนะครับ ผมก็ได้รื้อไดออกมาดูก็สปริงที่ดันผ่านไดอะครับ มันเสื่อมสภาพนะครับ มันหักหมดเลย ก็เลยทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตแล้วก็เปลี่ยนรีเลย์สตาร์ทนะครับ แล้วก็จะมาถ่ายวิดีโอให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่าย อ่าฝากติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับผมขี่ไปทั่ววันนี้ก็ขอบคุณครับ